มองเลยแล้วก็หยิบเลย อยากกินอะไรก็หยิบเลยนะ
ว้าว โดยอยากกินอะไรครับ
จะเอาชาไม่เอาเลยมาให้เลยไหม จะเอาชาร้อนไหม
เอาชาร้อน
มาทำให้
พี่จะไม่เอาพี่จะเอาน้ำเย็น
ไหนขอสาธิตให้ดูหน่อย
เรือน้ำ
ไม่น้ำเย็น
สาธิตให้ดูหน่อย
อาจจะทำทำให้มามีก็ได้นี่ก็เอาชาในกัน
เออ
แล้วก็เอาน้ำร้อน
อ่ะ
พ่อมันมีพลาสติกอยู่ในนั้น
มันเป็นกระดาษ
มันละลายได้
ใช่
แล้วเรากินได้
มันมันไม่ได้ละลายมันแค่เอ่อชาที่อยู่ข้างในก็จะซึมออกมาข้างนอก
คุณโตกินน้ำขวดนี้ไปละ
ทำตัวนี้น้ำเย็นแบบ เนี่ยจานราคาก็ตามนี้ถ้าสีอะไรก็สามสิบสีส้มก็สี่สิบสีดำก็หกสิบ
ใช่ หกสิบ
ใช่ เราต้องกินแล้วเราเราหิวแล้ว มานี่ให้แบบนี้ อันนี้ เลยเราเอาอะไรไข่หวานอะไรอย่างนี้
เย้
มันจะให้มันเผ็ดๆไง
แล้วพ่อเอาวะ
นี่แหละ ตัวตัวตัวได้กินไข่หวานไหม ตัวไข่หวานไหม โอ้โหแรงขึ้น เขาก็จะมานั่งกินที่นู่นใช่ไหมรู้เลยก็ออกมาอยู่เนี่ยเลยมันน่าจะหิวเหมือนกันเลย
ตอนนั้นพ่อไม่มองโอ่ง
ก็อะไรเขียวไหมเลยนะ
ทำไมตอนนั้นพ่อไม่มองโอ่งตอนที่
ไม่เห็นว่าพี่ว่าตัวดูได้ไม่เต็มที่เลยเขาก็เลยมองดูนะ เลยมองเขา
อ้ามเลยอ่ะอ้ามอ้ามเร็ว
ใช่ยกให้ดิ มันไม่เอา
จับเองเลย
การไหนมองนะ
พ่อกินอะไรครับ
หมดไปแล้วหมึก
ปลาหมึกกับกุ้งอ๋อ
อืม
<laughs>
กินเราอร่อยมาก
โอเค บ๊ายบาย กินซูชิกันค่ะ
เมื่อกี้ไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์กันจ้า
<laughs> สองชั่วโมงครึ่งไม่มีพักเลยนะ
เราคนละคน
ซื้อน้ำมากินด้วยเหนื่อยมากไปทั้งทั้งฮาร์เบอร์แลนด์เลยใหญ่มาก
โอ้ โอ้เหนื่อยมาก
แต่ตอนนั้นเข้าใช่ไหมเล็กกว่าที่นี่อีกแต่ว่า
อืม
แต่ว่าพักนะแต่ที่นี่ใหญ่กว่าแต่ว่าไม่ได้พักเลย
โอ้ใหญ่กว่าเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหหิวมากเลยใช่ไหม <laughs>
เหนื่อย มันเหนื่อยนะหิวอะ
ถ่ายรูป
ปกติมันไม่หิวแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามัน
ไอ้บัวไหม
ไม่ไปกินแค่นี้นี่แหละได้น้ำหรอ
ฮะ กินน้อยจังเลย
ไม่ไม่ต้องกินน้ำ ไม่ต้องหิวน้ำมากกว่า
เราคุณไม่ตกไหม
ไม่ต้องไม่เอาแล้วไม่ต้องไม่เอาอะไรแล้ว
กินนี้ให้หมดนะกินหมดเลยก็พอ เอาไหมขนม ขนมของ